ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยร่วมสร้างอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม โดยมีสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ ซี อี เอ ทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทย ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ตั้งแต่คอนเทนต์ การออกแบบ อาหาร ไปจนถึงศิลปะและหัตถกรรม ซี อี เอ สนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ทุกสาขาผ่านการพัฒนานักสร้างสรรค์ ธุรกิจ และเมือง อันเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในภาพรวมให้เติบโต พร้อมส่งเสริมกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้โดดเด่นในระดับโลก เราพัฒนานักออกแบบ ช่างฝีมือ ผู้ผลิตภาพยนตร์ นักเรียน นักศึกษา และนักสร้างสรรค์สาขาอื่นมากมาย ผ่านศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ ที ซี ดี ซี ทั่วประเทศ โดยมุ่งเป้าเสริมสร้างองค์ความรู้ยกระดับทักษะและสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ความคิดสร้างสรรค์และธุรกิจเติบโตไปพร้อมกัน ซี อี เอ นำเสนอความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบผ่านเทศกาลสำคัญที่จัดขึ้นทั่วประเทศ เทศกาลเหล่านี้เป็นพื้นที่แสดงศักยภาพและความสามารถของนักออกแบบชาวไทย ทั้งยังมีส่วนสำคัญต่อการขับเคลื่อนวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เป้าหมายของเราคือการส่งเสริมศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ไทยบนเวทีโลก เพิ่มโอกาสการแข่งขันทางการตลาด พร้อมผลักดันให้ผลิตภัณฑ์และบริการของไทยเป็นสื่อกลางในการสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรมไปสู่นานาประเทศ โดยประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนความมีชีวิตชีวาให้แก่ชุมชนท้องถิ่น การริเริ่มนวัตกรรมสีเขียว ตลอดจนการบูรณาการเทคโนโลยี เรามุ่งสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืนให้แก่ประเทศและทั่วโลก พันธกิจของเราคือการบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์โดยการมองเห็นคุณค่าของสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม เข้าใจปัจจุบันและมุ่งสู่อนาคตอย่างยั่งยืน มาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้โลกใบนี้ด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีโลกไปด้วยกัน